สวัสดีค่ะคุณพ่อจอยค่
ครับสวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับพ่อจ่อยครับสวัสดีคร
ะ
สวัสดีสัวัสดี
บ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อจ่อยเนาะค่ะเป็นคลิปที่2ค่ะโค้งสุดท้ายค่ะของงวดวันที่
ครับผม
16 กุมภาพันธ์ 2567 ไปฝากท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ยินว่าคุณพ่อนี่ฝันว่าสันคุณพ่อฝันเมื่อไรคะคุณพ่อ
ฝันเมื่อคืนนี่
ฝันเมื่อคืน
ฝันเมื่อคืนนี่ล่าสุดเนาะค่ะโค้งสุดท้ายค่ะ
สดๆร้อนๆ
ฝัน
สาวหนิงมาตามคุณพ่อมื้อนี้วันอังคารค่ะ
ครับฝันวันจันทร์
ฝันจังไดคุณพ่อเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ฝันกะ ว่าถือลอตเตอรี่รางวัลที่สอง
อืม
ฝันว่าถือลอตเตอรี่รางวัลที่2
แม่น ถือตัวเลข25
ถือตัวเลข25จำได้2ตัวท้ายเท่านั้นบ่
เท่านั้นล่ะเพราะว่ามันในห้อง
อืม
ได้ปีบเลยโอ้ได้
ได้ฮู้บ่คะ
โอ้ห้องบุ้มเลยถือเลข
ดีใจแห้ง
ที่แจ้ง แต่ว่าบัดเอาไปขึ้นเงินนี่เพิ่นได้250,000
อืม
ก็ได้250,000
แม่น
แต่ว่ารางวัลที่2
รางวัลถือวันที่สองแต่ว่า
25
ถือ25บ่คะ
ถือ 25เด้
เลข25เอาไปขึ้นรางวัลใน250,000
แม่น
อื
อืมครับ
ม
ฝันกันสั่นซ้ำนี่บ่คุณพ่อ
เอาเงิน อันทำนี่แหละ
อืม
มานี่ก็ ไปเอาข้อนับให้ มันเป็นตับบอกไงว่าไทยกันโอ้กูมีเงินแล้ว
อืม
ทีนี้ในซ่านอยู่แล้วลูกเอ้ย
อืม ครับ
เน่เบาไปนะ
ครับ
ค่ะ
เบาไป ฝันมาถือรางวัลที่สองนั่นล่ะถือเลข25 เอามาเรื่อยๆเอาปีนไปขึ้นเงิน
ครับ ครับ ครับ
ไปขึ้นเงินนี่
ได้ 250,000
เป็น 250,000
ค่ะ
ก็ขอให้ได้อีหลีเนาะพ่อเนาะ
เนาะจังหวะดอก
ก็ขอให้สมความปรารถนาคืออันความฝันเนาะครับเนาะ
แม่น
บ่ได้ที่หนึ่งก็ได้รางวัลที่สองนะครับเนาะ
แม่นนี่ดีแม่นอีหลีแล้ววะ
แต่ว่า ได้ที่หนึ่งก็ จะดีหลายเนาะครับเนาะถ้าบ่ได้ก็ขอเป็นรางวัลที่สองก็ยังดีเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น แม่น
ครับ
บาดนี้คุณพ่อมีความคิดเห็นจั่งใดคะในความฝันครั้งนี้
ในความฝันนี่บ่มีความเนี่ยแนวฝันเป็นอื่นไปได้
อืม
ก็คือก็ชื่อคันที่ชื่อก็ชื่อ25เท่านั้น
อืม25
คันกลับก็สิกลับ52ว่าซั่นน่ะ
บ่ขึ้นบ่ลงบ่คุณพ่อ
แม่นอีหลีว่ะ
เพราะว่าเลขพ่อนี่มายามใดนี่
มันสิแต้มหนึ่งเนาะ
มันสิขึ้นแต้มหนึ่งครับ
ขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งทุกเทื่อเลย
บ่ ถามมี25อาจจะเป็น24 25หรือว่า26เนาะครับเนาะคุณพ่อเนาะ
26
26
เผื่อไว้เนาะครับเนาะคุณพ่อ เพราะว่าเลขพ่อนี่มายามใด
แม่นอีหลีว่ะ
ค่ะ
มัน
ค่อยก็ลืมหม้องนี้อีหลีอ่ะ
อยากขึ้นอยากลงนะครับ
ค่ะเพราะเลขของคุณพ่อนี่มันมักสิ
ครับ
คัน
ตั้งแต่ตามมามันสิขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่ง
ครับ รอบก่อนเดือนก่อน
แม่น
ค่ะ
นี่เนาะพอให้มา15ออก16รอบที่ผ่านมาบางหัน6 63พอให้มา64เนาะครับเนาะ963ลงตัวหนึ่งรอบก่อนๆเนี่ยขึ้นตัวหนึ่ง ขึ้นลงอยู่ ตัวเดียวเนาะครับเลขคุณพ่อรอบนี้ก็ ให้ FC จะเริ่มซื้อขึ้นซื้อลงเนาะครับเนาะเพราะว่าเลขคุณพ่อมักปัดขึ้นปัดลงตัวหนึ่งครับผม
ค่ะกันไว้นำบ่คุณพ่อ
ครับ
มันกัน
ถ้ากันคุณพ่อมักตัวใดถ้าคิดว่ากันไว้
มันบ่คิดบ่ออกเลย
อืม
24บ่ 24กับ26
ขึ้นลง
เพราะว่าเขาให้มา25
ครับ
หา25
ค่ะ
บวกตัวหน้าบวกไอ้บวกแต้มหนึ่งลดแต้มหนึ่งเนาะคุณพ่อเนาะกันไว้
เออเอา
เพราะว่าเลข
สิเอาตัวหลังหรือสิเอาตัวหน้า
เอาเป็นตัวหกซะตัว26
กัน26บ่
เออกันหก
24บ่เอาบ่
มันสิบ่หลายไป
24 25 26 3
สามคุ้ม
สามคมนี่บ่
3จุดพ่อเนาะคุณพ่อเนาะ
ค่ะแต่ว่าเน้นก็คือ 25เนาะคุณ
เน้น 25
เออตัวเน้นคือ25
พ่อ
เพราะว่าเลขคุณพ่อนี่ตั้งแต่มาตามคุณพ่อมานี่มันมักบวกตัวหนึ่งลบตัวหนึ่ง
ค่ะ เพราะว่า
มาตลอด
ตลอด กับเพื่อไว้เนาะครับเนาะคุณพ่อเพื่อไว้
เพื่อไว้ก็ได้
24 25 26เลขคุณพ่อให้มาเป็น25เนาะครับ
เออ แม่น
คุณพ่อฝันว่าได้ถือลอตเตอรี่อายุคุณพ่อกะ64หรือ63คุณพ่อ63อย่าง64เนาะครับเนาะ
64 อ่านอยู่มันหมอนี่แรงหันบวกเลขคนหารนั่นมันจะเข้า65แล้ว
ครับ 65แล้วพ่อเกิดเดือนไหนคุณพ่อ
บ่ฮู้เดือนเด้
แต่ว่าเกิดปี
ปี
อืม
230
30 ครับอายุสิ65แล้วเพิ่นว่าแต่ว่าก็ถามเพื่อไว้เนาะครับเนาะเพื่อ
เออ
FC เพิ่นอยากรู้
แต่ว่าก็ว่าอะไรอยู่นี่แหล้วว่ามันสิบ่อยู่บ่กังเกินเฮาดอกเฮาไล่ไว้ดอก
ค่ะ
แต่ว่ามันก็สิอยู่นี่ล่ะเพราะว่ายายก็64
ในความฝันของคุณพ่อนี่คุณพ่อนี่ไปซื้อลอตเตอรี่ใบหนึ่งบ่คะ
ถือใบหนึ่งวันนี้ก็นอนฟังคือเฮาฟังอีหลีนี่
ค่ะ
คุณพ่อเกิด
หมู่อะไรมาอะไรมาอะไรมาก็เลยมาจื้อได้ตัวสุดท้ายสองตัวท้ายท้าย25ไปละ
อืม อืม
มาเบิ่งกูถึกอันดีใจว่าเขาถือรางวัลที่สองคนนะเขาว่าไอ้นะของเขาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เออนั่นแหละบัตรเอาไปถึงเงินเขาให้250,000
250,000
อื
ครับ
มได้ยินเต็มสองหูเลยแม่นบ่
แม่นเลยล่ะแม่นเลยล่ะดีใจหุ่มบัดนี้คนเนี่ยคนนี่มันทางแคบบ่ได้เพิ่นก็หมุนก็มาหาบัดนี้
ครับ
มาแสดงความดีใจนำเฮา
โอ
ว่าเขาถือเลข
้
คนบักหลายเออแม่น
ว่าลอตเตอรี่ ครับ <coughs> เลขคุณพ่อเพิ่นก็ให้มา25เนาะครับเนาะก็กันไว้จักหน่อยครับเพราะว่าเลขคุณพ่อนี่ตั้งแต่ตามคุณพ่อมาสามรอบสามงวดเนาะครับเนาะมักขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งตลอดครับผม
ค่ะ แต่ถ้าท่านผู้ชมอยากเอาตัวหนาลงก็ได้เนาะค่ะก็สิเป็น
ครับ 05
15 เนาะค่ะกับ35 ค่ะ
15 ก็แล้วแต่ FC เพิ่นจะ
ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งเนาะค่ะ
ขึ้น ครับ แต่ว่าเลขคุณพ่อนี่มักลงตัวหลังครับผมท่านผู้ชมพอรอบ15นี่ก็5115ก็เป็น1661เนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
รอบที่ผ่านมาเบิ่งหันนี่
เป็น 46
ให้เป็น 64ผัดมา63 36ครับรอบนี้25ก็กันไว้
มาเป็น63ซะ กันไว้บัดนี้
24 26กันไว้บัดนี้ครับ
กันไว้แต้มหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ฝันบ่ยาวค่ะฝันสั้นๆเพิ่นว่าค่ะฝันว่า
ครับ ครับ ถูกลอตเตอรี่
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่2เนาะค่ะ
ครับ
ตัวเลขที่ถูกก็คือ25ค่ะ
ครับ
ได้เงินจำนวน250,000เพิ่นว่าค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะเป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อจ่อยที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังค่ะ
ครับ ครับผม คุณพ่อ เกิดปีพ.ศ. 03แม่นบ่ครับคุณพ่อ
แม่น
อายุคุณพ่อนี่64ปีนะครับ
เออ
64ปี เบิ่งหันนี่ออก63เนาะครับเนาะ63ให้มาลงตัวหนึ่ง ก็ถามเพื่อไว้เนาะครับเนาะเพื่อ FC เพิ่นอยากรู้ คุณพ่อเกิด03ครับผม03ถ้าผู้ใดอยากได้ปีเกิดของคุณพ่อก็03เนาะครับเนาะอายุ64ปีแต่ว่า แอดจะบ่ได้ลงให้เนาะครับเนาะเพราะว่ามันสิหลายตัวก็แต่ว่าก็ถามเพื่อไว้ครับผมจะลงให้แต่ตัวเลขที่คุณพ่อเพิ่นให้มา25 25ครับผมกับกัน2ตัวเนาะครับเนาะการขึ้นการลง24กับ26ครับผมครับ
ค่ะ คุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มี
บ่มีเนาะค่ะฝันสั้นๆค่ะ
มีส่ำนี้ล่ะฝันสั้นๆส่ำนี้
ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อจ่อยหลายๆค่ะบ่แพงตัวเลขขอบคุณค่
บ่แพงดอก
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะ
ครับครับ
พ่อจ่อยครับขอบคุณครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อจ่อยค่ะ โค้งสุดท้ายเนาะค่ะพ่อจ่อยเพิ่นฝันว่า เพิ่นถูกรางวัลลอตเตอรี่เพิ่นว่าค่ะแต่เป็นรางวัลที่2เพิ่นว่าค่ะตัวเลขที่พ่อจ่อยเพิ่นถูกเนาะค่ะในความฝันของเพิ่นคือ25เพิ่นว่าค่ะจำได้แต่ตัวท้าย2ตัวก็คือ25เพิ่นว่าค่ะแล้วเพิ่นไปขึ้นเงินเนาะค่ะเพิ่นก็ได้จำนวนเงิน 250,000เพิ่นว่าสาวหนิงก็ ยกเป็น25ไปเลยเนาะค่ะค่ะแล้วก็โตกันค่ะโตกันคุณพ่อเพิ่นให้มา24เนาะค่ะ24กับ26เพิ่นว่าเป็นโตกันไว้แน่เพิ่นว่ากันขึ้นกันลงเนาะค่ะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของพ่อจ่อยค่ะที่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภรางวัลใหญ่กับพ่อจ่อยเบิดสุขูสุคนค่ะในงวดวันที่16กุมภาพันธ์2567นี่ค่ะ ค่ะก็อย่าลืมกลับนำเด้อค่ะท่านผู้ชมกลับนำค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆโตเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ